helicopter Sikorsky UH-60 Black Hawk เป็น helicopter อเนกประสงค์ขนาดกลางแบบ 4 ใบพัดใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟคู่ ถูกพัฒนาโดยบริษัท Sikorsky Aircraft สำหรับกองทัพบกสหรัฐอเมริกาเปิดตัวครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ 1970 และกลายเป็นหนึ่งใน helicopter ทางทหารที่มีความอเนกประสงค์และถูกใช้งานมากที่สุดในโลก ปฏิบัติภารกิจมากมายทั้งในสนามรบ ภารกิจช่วยชีวิตการขนส่งและการบรรเทาสาธารณภัยในสภาพแวดล้อมหลากหลายรูปแบบ UH-60 ใช้เครื่องยนต์ General Electric T700 2 ตัวทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 294 กิโลเมตร ชั่วโมง ความเร็วปกติที่ใช้บินอยู่ที่ประมาณ 278 กิโลเมตร ชั่วโมง มีพิสัยบินประมาณ 583 กิโลเมตร และเพดานบินสูงสุดประมาณ 19,000 ฟุตสามารถบรรทุกสัมภาระภายในได้มากกว่า 2,600 กิโลกรัม หรือแขวนภายนอกได้ถึง 4,000 กิโลกรัม ผ่านระบบตะขอเกี่ยวโดยสามารถบรรทุกทหารพร้อมยุทโธปกรณ์ได้ถึง 11 นาย และลูกเรืออีก 4 นายได้แก่นักบินนักบินร่วมและช่างประจำ helicopter 2 คน โครงสร้างของ Black Hawk ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อแรงกระแทกและลดความเสียหายจากอุบัติเหตุ อุปกรณ์หลักเช่นระบบเชื้อเพลิงระบบช่วงล่าง และโครงสร้างตัวลำถูกออกแบบให้ลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์และไฮดรอลิกแบบคู่เพื่อความปลอดภัย มีระบบนำทาง GPS เรดาร์ตรวจอากาศ และสามารถใช้งานร่วมกับแว่นมองกลางคืนได้อีกด้วย จุดเด่นของ Black Hawk คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนการใช้งาน มีรุ่นพิเศษหลายแบบเช่น HH-60 สำหรับกู้ชีพ MH-60 สำหรับปฏิบัติการพิเศษ และ UH-60 รุ่นพยาบาลที่มีอุปกรณ์การแพทย์ภายใน หลายประเทศทั่วโลกใช้งานรุ่นที่ปรับแต่งตามความต้องการของแต่ละชาติ UH-60 รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง UH-60M มาพร้อมใบพัดใหม่เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ระบบดิจิทัลที่ทันสมัยช่วยลดภาระงานของนักบิน และเพิ่มประสิทธิภาพในการบินอย่างมาก ระบบแสดงผลในห้องนักบินถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายและแม่นยำ Black Hawk มีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการทั้งทางทหารและพลเรือน ใช้ในการส่งกำลังพลทางอากาศได้อย่างรวดเร็ว ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่เข้าถึงยากมีระบบติดอาวุธเช่นปืนกล M240H หรือปืนกลหมุน GAU-17 ที่ติดอยู่ด้านข้าง และในบางรุ่นสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีหรืออาวุธพิเศษได้อีกด้วย ปัจจุบันมี Black Hawk กว่า 4,000 ลำถูกใช้งานในกว่า 30 ประเทศทั่วโลก เช่นออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซาอุดีอาระเบีย และอีกหลายประเทศแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความทนทานในการใช้งานจริงทั่วโลก แม้จะมีแผนการปรับเปลี่ยน helicopter ในอนาคตตามโครงการ Future Vertical Lift แต่ในปัจจุบัน UH-60 Black Hawk ยังคงเป็นกำลังหลักของภารกิจทางทหารและงานช่วยเหลือต่างๆทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพความทนทานและความยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยีการบิน ยานยนต์ทางทหารและอุปกรณ์ระดับแนวหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ Auto Trader แหล่งรวมยานยนต์สุดหรูและรถยนต์พรีเมียมที่คุณห้ามพลาด รีวิวเจาะลึกสเปครถใหม่ล่าสุดทุกวันอย่าลืมกดติดตาม หากต้องการให้เพิ่มชื่อช่องหรือมีข้อมูลเสริมอื่นๆบอกได้เลยครับ